อ่า ตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณอะไรครับ
แพรวาค่ะ
อันนี้
และพี่ชื่ออะไร
แจ๊บครับแจ๊บครับ
เออพี่แจ๊บค่ะ
ตอนนี้เราจะพาเข้าไปดูนี่ครับนี่นี่นี่
ไฟดับ ไฟดับไม่ได้ขอแสง
ไฟดับครับ
ขอแสงด่วน
พี่ดูน้ำพี่ดูน้ำ
เร็วๆโอเค นี่เรามาสัมภาษณ์คนนี้ก่อนดีกว่า
สัมภาษณ์กับ อันนี้เป็น
คนสำคัญของงาน
ใช่คุณคือใครครับ
ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ เป็นคน
อ้าว
เป็นคน run backstage เฉยๆ
อ่
run คิว
ไม่สำคัญเท่าไหร่แค่เป็น
า
head ของงานนี้เองเออ
ดูนะครับมีวอลด้วยชื่อวอลชื่อวอลนี่ครับอ่ามีวอลด้วยนะครับ โอเคครับ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบสอง
อันนี้ร้อยห้าสิบสองแล้วเหรอคะ
ร้อยสิบสอง
มีผัวหรือยังครับ
ก็ถามเอาซื้ออะไร
อ๋อใส่ครับหมดหน้าที่นะครับจัดไว้ครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับ อันนี้เราสัมภาษณ์กับอดีต
ไหนไปไหนดี ให้เขาแนะนำตัวเองไหมแกพูดมากแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่า
ครับก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวก็ได้เจอกันน้องๆ เจอกันบ่อยๆด้วยนะครับ
ไม่ไม่จะถามว่าวันนี้สบายดีไหม
วันนี้สบายดีครับ ตื่นตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็
อ๋อ
เออ
กินอะไรครับ
ไม่ได้ถามว่าตื่นเมื่อไหร่ด้วยนะ
เออ เขาไม่ถามด้วย
โอเค งั้นไปต่อเลยไหม
ไปต่อเลย
เอาไปต่อไปครับ
ต่อขอบคุณค่ะ ไปไหนดี
ไปหาลีดไหม
เอ้ย
อยากไปหาลีดอ่ะ
ลีก็ได้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อนี่เป็นลีดเหรอ
เออ ไปหา
ก็กูอยากไปหาลีดอ่ะเอาเบน นี่ครับอันนี้เราจะพบกับหนุ่มหน้าใสครับไปชิม
หล่อที่สุดในรุ่นแล้วค่ะคนนี้
พี่เบน อ่าสวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่เบนครับ
ยังไม่ได้ถามชื่อเลยค่ะ
อ๋อโอเคแนะนำตัวครับ
ครับ ชื่อพี่เบนครับ Med Prime ครับ
อ่าแล้วนี้พี่เบนมาทำอะไรครับ
อ่า เออ ใช่ แกแย่งฉันพูด
อ๋อ พี่ก็มาดูงานรวมๆเนาะแล้วก็รับผิดชอบแบบเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
อ่า
ถ้าใครอยากมีแฟนหน้าใสๆแล้วก็ร้องเพลงก็มาติดต่อได้ที่พี่เบนนะครับ
โสดนะคะ โสดค่ะ
อ่าจะไปไหนต่อ
อ่าไปต่อเลยดีกว่า ไปไหนดี นี่ดีกว่า คนนี้ คนนี้ คนนี้ก่อน
หนุ่มที่
ชื่อ
เชิญพบกับหนุ่มที่หล่อที่สุดในรุ่นครับผม
อีกคนหนึ่ง
ครับผม
แนะนำตัวครับ
เอ่อสวัสดีครับ เอ่อทัศน์สุน
ไม่ไม่ต้องเก๊กก็ได้
อะไรนะครับ
ไม่ต้องเก๊กก็ได้
สวัสดีค่ะ ทัศน์นะคะ
ค่ะ วันนี้พี่ทัศน์ทำอะไรเอ่ย
วันนี้เดี๋ยวจะมา
ต้องรอดูแล้วกันไม่บอกขออุบไว้ก่อน เออ พี่แจ๊บไปไหนล่ะ งั้นเราไปหาคนอื่นกันดีกว่าเนาะ ไปไหนดีอะ
อ่ายากยากยาก
คนนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันค่ะ มามานี่เลย
อันนี้
หนีค่ะ หนีไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ใจเย็น
ใช่ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ โอ้ไม่เอา ไม่
ทำอะไรเนี่ยทำเล่นทำจริงเนี่ย
ชื่อเขินกล้องอะปกติไม่เป็นอย่างนี้นะทุกคน โอ้ยเจ็บ
นี่ คนนี้ไง
เออสวัสดีค่ะเจ้เจ้ชื่ออะไรคะ มารยาทงามชื่ออะไรเจ้า
ชื่อน้องพันธุ์ค่ะ
น้องพันเจ้าทำอะไรในงานนี้คะ
แสดงละครค่ะ
โอ้จะเด็ดแค่ไหนต้องรอติดตามชมค่ะ ไปไหนต่อดี นี่
เขากำลังจีบกันอยู่ครับเมื่อกี้เขากำลังจีบกันอยู่ครับผม
สำหรับคนนี้
อันนี้เป็นลีดครับผม
หน้าตาอย่างนี้นี่มาทำอะไรในงานคะ เขินทำไม
หนูมาเต้นเซ็กซี่ค่ะ
หน้าตาอย่างงี้มาทำอะไรในงานนะคะ
มาลีดค่ะ
มาทำอะไรนะ ไม่ได้มาเรียนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวมีเต้นเซ็กซี่ด้วยต้องรอดู
แป๊บเดียวมากเลยเดี๋ยวรีบออกไปเลย
ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้นี่เลย นี่เลย
อดีตประธานชั้นปีที่สองครับ
ค่ะ
นายกิตินัทครับผม
เออ
ครับ
ขอเชิญครับ
สัมภาษณ์กันค่ะชื่ออะไรคะ
กิจชื่อชื่อเจมส์ครับ
อ่าที่เจมส์อ่า
ต้องทางต้องทางการไหมอะ
ครับ
ครับ
ไม่ไม่ต้อง
ทางการ
อ๋อครับครับ
ทางการก็ได้
ชื่อกิตนัทวงศ์สันติธรรมนุกูลครับ
ผมมีครับ
เชื่อด้วย
มีคำถามมาถามครับถามว่าตอนนี้คุณจะทำยังไง ถ้าคุณเป็นนายกประเทศกรีซกับวิธีการที่กรีซ เศรษฐกิจล่มครับ <laughs> โอเค
ครับ
วันนี้มาทำอะไรวันนี้
ไม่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 ผ่านค่ะ
อ๋อวันนี้ก็มาซ้อมเปิดห้องเชียร์ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้วมึงอะทำอะไร
ตื่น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 หรือยัง
อ๋อผม เราเป็นนักร้องครับ
โอ้
อ่านักร้องคอรัส
ธรรมดา
ลองร้องเพลงให้ฟังได้ไหมครับ
ไม่ได้
ขอสักท่อนได้ไหมคะ
สักท่อนหนึ่ง
ไม่ได้
เร็วท่อนหนึ่งอะไรก็ได้เพลงอะไรก็ได้
MED
เออเอาเลย
อ่าร้อง
อ่า
ท่อนจัดมา
นี่ไงร้องอะไร MED
two three go
เอ็ม อี ดี
โอเคงั้นไปแล้วคุณ
โอเคค่ะ สองคนนี้นี่สุดๆค่ะ เด็ดที่สุดแล้วค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตทั้งคู่นะครับ
ขออนุญาตเวลานิดนึงค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนค่ะ
อันนี้มาทำอะไรครับ
ชื่อ ชื่อชื่อชื่อพี่สมิธครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่ะอันนี้ผู้อาวุโสประจำรุ่นค่ะ
น้องเพชรครับ น้องเพชร
น้องเพชร
ครับผม
แล้วก็น้องสมิธด้วยครับ
เพิ่งยี่สิบครับผม
ยี่สิบเท่ากันครับ
อยากอยากเท่าจริงๆเหรอ อยากถามอีกที
ไม่ก็ก็
ก็ไม่แก่นี่ครับเออใช่ใช่
ก็เพชรเท่าเท่าสมิธไง
อ๋อ หน้าหน้าเหมือนกันด้วย
ครับ
นี่ต้องถอดแว่น
พี่แพรวาก็แกล้งน้องทำไมพี่แพรวา
นี่ เป็นยังไง เออทำไมพี่ว่าชอบแกล้งน้อง
คิวกันเองแล้วค่ะ
อ่าโอเค
เอาแนะนำตัวมาทำอะไรในงานนี้
อ่าเราเป็น
เราเป็น
หนึ่งการแสดงที่มีความพีคมากๆแต่แต่อุ๊บนิดนึงว่าไม่บอกว่าเราเป็นการแสดงฝ่ายอะไร
ใช่แล้ว มันพีคมาก ๆ จริงๆอุบไว้ก่อน
แต่บอกเลยว่าพีค
ถ้าพลาดเสียใจ
อ่า
ขอขอท่าเมื่อกี้ใหม่พลิกใหม่
แน่
พีค เออแต่ความจริงก็เดาไม่ยากหรอกมั้ง
ๆใช่แล้วหน้าตาดีขนาดนี้
รอดูแล้วกันเออหน้าตาดีขนาดนี้ลีดแน่ๆ
ใช่
รอดูละกัน รอดูละกัน อ่าขอบคุณครับ
ไปต่อเลยค่ะ เอาละค่ะ คนนี้นี่เป็น
อันนี้พบกับ คนสวยประจำรุ่นครับ
ดาวดาวรุ่น
อ่า
เอ อ ดาวรุ่นว่าไม่ได้
อันนี้อันนี้ไปงานเลย
ชื่ออะไรครับ
แนะนำตัวนะคะ
เออ
เขินกล้องด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อยายาค่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องมองต้องมองตรงไหนวะ
อัน อันนี้นี่มโนเองหรือมีใครตั้งให้
คือแบบเป็นฉายาที่เพื่อนๆทุกคนร่วมกันตั้งให้ค่ะบอกว่าแบบมันเหมือนจริงๆแล้วก็แบบก็ยังไม่ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนเหมือนจริง เหมือนมากเลย
เหมือนที่ความที่ความอะไรดี อะไรเหมือนดี
ตอนนี้หนักเท่าไหร่ครับ เอาไปเอาเอาไม่ใช่เหรอ
อยากค่ะ
เราไม่เคยไปเผาบ้านใครเราพูด
จะมาทำอะไรครับในวันพรุ่งนี้
เออทำงี้อ่ะ
เออเราก็จะไปเราทำอะไรเราก็มาเต้น คือหน้าอย่างนี้ทำอะไรไม่เป็นนอกจากเต้นอย่างเดียวอะค่ะ
อ่า ลองเต้นให้ดูสักเพลงได้ไหมครับ
ไม่เอาแล้วค่ะอายมาก เลย
sample sample
คือหนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะหนูไม่หนูไม่แบบไม่เต้นอะไรแบบพร่ำเพ
เออเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอดูแล้วกันเนาะเออ
ถ้าน้องๆคนไหนเป็น เอฟ ซี พี่ยาย่าก็อย่าลืมทำป้ายไฟมาเชียร์พี่ยาย่าเลยครับ
ใช่ค่ะ
พี่ยาย่าหาตัวไม่ยากครับตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ไอ้ตัวเล็ก แหมดูดูพิธีกรก่อนตัวเล็กมากเลยนะคะ เราจะเทียบกันแล้ว
โอเคทำไมแพ้ใครต่อดี ใครต่อดี แก๊งดอกเอ นี่เออนี่นี่ นี่ครับเราจะดูเพื่อนๆกำลังทำงานอย่างเข้มเครียดนะครับทุกคน
เขาทำอะไรกันอยู่คะโอ้โห
อะไร
หน้าจออย่างนี้นี่ชัดเลย ชัดเลย
อ๋อนี่กำลังทำเรื่องไฟอยู่ใช่ไหมครับ
ซูมค่ะซูม ซูมค่ะซูม ซูมค่ะซูม
อันนี้เล่นตัวอะไรอยู่ครับ
ซูมหน้าจอค่ะซูม
อันนี้เล่นตัวอะไรอยู่ครับ
ซูมหน้าจอแล้วอย่าลืมซูมหน้าค่ะ ซูมหน้า
ซูมหน้าจำหน้าไหมครับน้องเป็นพี่รหัสใครก็อย่าลืมไปด่ากันนอกรอบเองนะครับ
ไม่เอา
นี่อ่าสัมภาษณ์นี่ครับ
อันนี้อันนี้ห้อยคอไว้ทำไมคะ
ให้ให้คนสวยถามครับ
อ๋อ
อ่า
ถือว่าผ่านค่ะ
แน่นอน
วันนี้จะไม่คิวนะคะ
ครับผม
พูดจาดีค่ะ
แน่นอน
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาร์ตครับ
มาทำอะไรวันนี้
มามาแสดงออเดย์
บอกทำไม
ไม่บอก
บอกไม่บอกก็ได้ก็ไม่รู้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาทำอะไรครับ
เมื่อกี้ไม่มีใครได้ยิน
อ่าเมื่อกี้มาทำอะไรครับ
มาแยกอากาศเพื่อหายใจครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังดูเพื่อเล่นเกมครับ
อ๋อ
อืม แล้วตอนนี้เพื่อนคนอื่นเขาเขากำลังทำอะไรอยู่คะ
เขาทำงานครับเนี่ยบอกเลยว่าข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ว
แต่นี่
กินแรงเพื่อนนี่อิ่มแล้ว
เออ
ผู้เล่นบ่ได้
อันนี้นี่เซ็นเซอร์ใช่ไหมไม่มีการออกอากาศ
เซอร์
ขอซูมมาหน้าคนเล่นเกมใหม่ครับ
เนาะ คนนี้นี่ถือว่าเป็นตัวละครลับนะคะ เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จทุกอย่างในงานนี้เนาะ
นี่ครับ
นี่เรามารู้จักกันดีกว่า
นี่คือบุคคลเบื้องหลังครับ
น่ารัก น่ารักมากเลย ชื่ออะไรคะ เปลี่ยนเสียงทันทีเลยรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเสียง
ชื่ออะไร
ชื่อขิง มาทำอะไรคะ
เปิดแท็ก
อะไรนะคะ
เปิดแท็ก
เปิดแท็ก
นี่นะครับ
อ๋อ เป็นเบื้องหลังเนาะของแสงเสียงสำหรับงานนี้หลาย ๆ หลาย ๆ กิจกรรมเลยเนาะ
อ่าใช่
เออ และพี่ก้องก็เช่นกันนั่งอยู่ตรงนู้นเนาะ เออเป็นผู้ชายในมุมลับ
นี่ครับมุมเมื่อกี้คือกินแรงมุมนี้คือทำงานครับ
ทำงานในมุมลับด้วยในห้องมืด
นี่ครับพบกับเจ้าพ่อแสงเสียงอีกคนครับเจ้าพ่อใช่ป่ะ
อ่า เพื่อนรัก สวัสดีค่ะเพื่อนรัก
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไนท์ครับ
เนี่ยชื่อไหนเพื่อนเรียกว่า
อ่า
ครับผม
ชื่อหล่อเลย
นิสิตนะครับอ่า
อ่า ใช่ครับผม
ไหนเป็นโสดไหมครับ
อืม ตอบไงดีอะ
มันคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
<laughs> อ่า ก็ติดตามในเฟซเองแหละครับ
อ่าเดี๋ยวแจกไว้กันหลังงานนะครับผม
เออ
ง
เออ
อ่า
เราจะไม่ถามเลยเหรอพี่นายเขาทำอะไรอ่ะ
อ
อ๋อพี่ไนท์มาทำอะไรครับ
อ๋อก็มาคุม
เออ
โดยภาพรวมเนี่ยแหละครับ โอเค แล้วก็งานนี้เราก็จะมีน้องเมเกลมาช่วยคุมไฟนะครับ
อืม
ครับผมเดี๋ยวเขาจะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นพิธีกรรับเชิญภาคสนามวันนี้เดี๋ยวจะลองมาสัมภาษณ์คนเฮ้ยเห็นไหมแบบงานอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์ว่าวันพรุ่งนี้จะมีงานอะไร
งานอะไรอะเธอ
ถามใครดีถามใครดี
ถามถาม
ต้องถามแก๊งหน้าตาดีก่อน ผิดแก๊งนู้นค่ะมาเลยค่ะ แก๊งหน้าตาดีนะจ๊ะแก๊งหน้าตาดีขอถามแก๊งหน้าตาดีว่าขอถามแก๊งหน้าตาดีว่าที่ที่ที่ โอ๊ยที่มารวมกันอยู่นี่วันพรุ่งนี้จะมีงานอะไร
กีฬาสีค่ะ เฮ้ยแข่งขันอะไรหรือเปล่า
กีฬาสีกีฬาสีถูกไหมวะไม่ถูก วันพรุ่งนี้มีงานอะไรพรุ่งนี้มีงานอะไร
Sport Day ปะวะ
Sport Day โอ้ยค่ะอ่านี่นี่คนนี้รู้คนนี้รู้อีนี่รู้หนึ่งสองสาม
งานเปิดห้องเชียร์ค่ะ
งานเปิดห้องเชียร์ค่ะ เปิดห้องเชียร์ให้พูดอะไรต่ออีก